สวัสดีครับผมช่างนัดนะครับ วันนี้เราจะมาติดตัว อุปกรณ์พับกระจกอัตโนมัตินะครับ เวลาล็อกประตูนะ เป็นงานของตัว po-40 นะครับ เห็นไหมปลั๊กเขาเป็นปลั๊กตรงรุ่น ไม่ต้องไปตัดต่อสายอะไรเยอะแยะนะครับ ไม่ต้องไปตัดเลยเราใช้เสียบเอาได้เลยนะ มีเข้าสาย3เส้นเพื่อที่จะสั่งให้มันทำงานนะครับ ตอนนี้คันนี้เขาไปใส่ อุปกรณ์พับกระจกมาเรียบร้อยละ คือรถที่จะใส่ได้นะครับเขาจะต้องมีไอ้ปุ่มพับกระจกอย่างนี้ก่อนนะเนี่ย พอผมกดนะ เห็นไหมกดแล้วกระจกเขาพับเข้ามานะ ต้องมีชุดพับกระจกอัตโนมัติก่อนนะครับ ถ้าไม่มีติดไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมารื้อรถกันครับ นี่นะครับ ติดตั้งเขาจะมีคู่มือมาให้เราพร้อมเลยนะ เห็นไหม สั่งของปุ๊บเดี๋ยวเขาจะส่งคู่มือให้ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรเขามีหมดนะครับ สอบถามเขาได้นะก่อนอื่น ในคู่มือเขาบอกมา เขามีถอดชิ้นนี้ อันนี้ถอดไม่ยากเราดึงเก๊ะแล้วก็ถอดชิ้นล่างชายบันได แล้วก็ถอดชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่ง3ชิ้น มาเราเริ่มกันเลยดีกว่า ชายบันไดนะครับ จับงี้เลย เนี่ยจับเงี้ยนะดึง ดูแล้ว แล้วก็ ขานี้ ดึงออก ชุดสายไฟเขาอยู่ในนี้แหละ อันนี้พามาดูเฉยๆเพราะว่าติดตั้งจริงๆเดี๋ยวมีคู่มือให้นะครับง่ายๆ เดินสายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลั๊กเขาขึ้นมาเสียบให้ดูนะ นี่นะ นี่นะ อันนี้ชุดปลั๊กตรงรุ่น ปลั๊กเดิมตรงรุ่น แล้วก็อันนี้เป็นชุดปลั๊กเข้ากล่องเขานะครับ เดี๋ยวผมจะแกะสวิตช์ออกมานะ ดันเลย จริงๆแล้วมันดึงออกก็ได้นะ <laughs> ผมไม่อยากให้เห็นไง ผมเลยจะดึงสวิตช์มันออกมา นี่ครับ เห็นไหมนี่ปลั๊กเขานะ เดี๋ยวจะเอาปลั๊กนี้เขาสอดขึ้นมาทางนี้ เอาเดี๋ยวเราเก็บเราจะได้ไม่ต้องมาดึงเข้าดึงออกอีกแล้วทีเดียวเลย นี่นะ ปลั๊กเขาเป็นปลั๊กตรงรุ่นงี้ นะ แล้วก็ปลั๊กเดิมเขาเสียบ แล้วเราก็ปลั๊กเราเสียบเข้าไป แกะมันออกมาก็ได้ครับผมดึงบ่อยผมรู้ เสียบไม่เข้าก็แกะมันออกมาครับ เรียบร้อย โอเคนะแล้วก็กล่องเขางี้เอากล่องเขาเสียบ ตอนนี้เป็นอันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเทสกัน